เบเป็นเด็กมหาลัย ที่ต้องทำงานเพื่อผ่อนโน้ตบุ๊กตัวใหม่ของเขา เขาได้สมัครเข้าไปเป็นยามกะดึกในโรงหนัง แต่กลับได้รับสมุดที่มีกฎแปลกๆ สวัสดีทุกคน ผมชื่อเบ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านบางเขน ตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ ผมไม่ได้ลงเรียนในช่วงนี้ ผมเลยคิดว่าจะหางานพิเศษทำ จึงหางานไปเรื่อยๆในเว็บสมัครงาน ผมสมัครไปหลายที่ แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเลย แต่ผมก็ยังไม่ท้อ หาที่ทำงานไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับงานหนึ่ง เป็นงานที่มีค่าตอบแทนสูงมาก ผมก็ได้เข้าไปอ่านอย่างไม่รีรอ รายละเอียดในงานนั้นดูเรียบง่าย และก็เหมือนกับงานปกติทั่วไป แต่มีกฎที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด ซึ่งจะแจ้งให้ทราบเมื่อเริ่มงาน ผมได้สมัครงานนั้นอย่างรวดเร็ว ในอีกไม่กี่อึดใจที่ผมสมัครเสร็จ อีเมลจากสำนักงานที่ผมสมัครไปก็ได้ตอบกลับมาทันที ผมได้รับหน้าที่เป็นยามกะดึกในโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่ง ในย่านลาดพร้าว ที่จริงผมสมัครงานแคชเชียร์ไป แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ เพราะตอนนี้ผมต้องนำเงินมาผ่อนโน้ตบุ๊กตัวใหม่ของผม รายละเอียดในอีเมลเขียนเอาไว้ว่า สามารถเริ่มงานได้พรุ่งนี้เลย ผมจึงได้หาข้อมูลเกี่ยวกับโรงหนังแห่งนี้จนเวลาล่วงเลยไปถึงตีสอง ผมจึงได้ปิดโน้ตบุ๊ก และหลับตาลงบนที่นอน ในเช้าวันต่อมาผมก็ตื่นตามปกติ สำนักงานได้นัดผมไว้ห้าโมงเย็น ผมออกจากบ้านช่วงบ่ายสามครึ่ง เพราะย่านบางเขนเป็นย่านที่ขึ้นชื่อว่ารถติดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผมมาถึงห้างเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบ เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด ผมได้ขึ้นไปที่ชั้นหก และเข้าไปในห้องผู้จัดการ เขาเชิญให้ผมนั่งลง และเขาก็ได้เริ่มแนะนำตัว สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับคุณเบ ผมชื่อแม็ก ผมดีใจที่คุณได้มาร่วมงานกับเรา แค่คุณทำตามกฎที่ให้อย่างเคร่งครัดก็เพียงพอแล้ว และเขาก็ได้ยื่นสมุดเล่มหนึ่งมาให้ผม ที่หน้าปกมันเขียนว่า กฎของยามโรงหนังกะดึก และมันยังเขียนอีกว่า อย่าฝ่าฝืนโดยเด็ดขาด ผมคิดว่ามันไร้สาระ ผมเที่ยวเล่นในห้างจนถึงเวลาทำงาน ผมได้ไปนั่งรอที่ห้องรักษาการ แล้วจึงได้หยิบหนังสือกฎบ้าๆนั้นมาอ่านแก้เซ็ง ในนั้นได้เขียนเอาไว้ว่า กฎของยามโรงหนังกะดึก กฎข้อที่หนึ่ง ช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า อย่าออกจากห้องรักษาการโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ถ้าคุณฝ่าฝืน คุณอาจจะเจอสิ่งที่ยิ่งกว่านรก กฎข้อที่สอง หากคุณฝ่าฝืนออกมาแล้วได้ยินเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ขอให้คุณฆ่าตัวตายในสิบวินาที เพราะนั่นเป็นทางเดียวที่จะตายอย่างไม่ทรมาน กฎข้อที่สาม ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไร ยินดีด้วย คืนนี้มันจะไม่ทำอะไรคุณ กฎข้อที่สี่ ในช่วงหลังห้าทุ่ม คุณสามารถตรวจตราได้ตามปกติ แต่ถ้าเจออะไรผิดปกติ ขอให้ทำตามกฎต่อจากนี้ กฎข้อที่ห้า ถ้าได้ยินเสียงดังมาจากห้องเก็บของ อย่าได้สนใจโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไร ทางเราไม่อยากให้คุณเป็นแบบยามคนก่อน กฎข้อที่หก ในโรงหนังบี ให้คุณเคาะประตูและรอห้าวินาที ถ้ามีเสียงเคาะกลับมา ให้คุณรีบวิ่งไปที่ห้องรักษาการ แล้วล็อกประตูให้แน่น แล้วให้คุณซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะจนกว่าจะเช้า กฎข้อที่เจ็ด ถ้าไม่มีเสียงเคาะ ก็เข้าไปตรวจได้ตามปกติ ขอแค่อย่าไปยุ่งกับจอหนังก็พอ กฎข้อที่แปด ถ้าจอหนังดันติดขึ้นมา คุณมีสองทางเลือก หนึ่ง หยิบปืนตรงที่นั่ง ดี สี่ และเป่าสมองของตัวเองซะ สอง หยิบขวานแล้วพังประตูให้ได้ ถ้าคุณพังไม่ได้ในหนึ่งนาที ขอให้คุณฆ่าตัวตายภายในสิบวินาที ไม่งั้นคุณจะเจอสิ่งที่เลวร้ายจนคิดไม่ถึง กฎข้อที่แปด คุณควรพกไฟฉายติดไปด้วย บางทีมันอาจจะทำให้คุณพอมีเวลาหนี กฎข้อที่เก้า อย่าพยายามคิดหนีออกจากที่นี่ก่อนเวลาหกโมงเช้า เพราะนั่นเป็นวิธีที่โง่ที่สุด กฎข้อที่สิบ กล้องวงจรปิดที่เราให้ดู ถ้าคุณเห็นอะไรผิดปกติในกล้อง อย่าหันหลังเด็ดขาด คุณจะรู้สึกเหมือนมีคนหายใจรดต้นคอ ให้คุณปิดกล้องแล้วนั่งนิ่งๆ และหลับตาจนกว่ามันจะหายไป คุณคงไม่อยากรู้ว่าถ้าหันไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น กฎพิเศษ หนึ่ง ถ้าช่วงเวลาตีห้า คุณได้ยินเสียงพังประตูออกมาจากห้องเก็บของ ให้นำใบมิ้นที่อยู่ในลิ้นชักมาขยี้ แล้วทาให้ทั่วตัว แล้วก็ให้คุณหลบที่ใต้โต๊ะซะ นั่นเป็นทางเดียวที่คุณจะรอด สอง อย่าเปิดประตูโดยเด็ดขาด ถ้ามีคนมาเคาะ ให้คุณทำเป็นไม่ได้ยินมัน ถึงแม้นจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม สาม ถ้าคุณโดนมันไล่ล่า มีแค่ไฟฉายเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณรอด โยนมันไปให้ไกลที่สุด เราหวังว่าคุณยังจะพอมีโชคอยู่บ้างนะ เพราะนั่นเป็นทางรอดเดียว ผมได้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาหลังจากอ่านกฎจบ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มพอดี ผมได้หยิบไฟฉายออกไปตรวจตราตามปกติ จนได้ไปถึงโรงบี ผมคิดว่าไม่มีอะไร แต่อยู่ๆจอหนังมันก็ได้ติดขึ้นมา